พ่อแม่แยกทางกันแล้วเวลาที่หนูทำอะไรไม่ได้ดังใจแล้วเขาชอบยกประเด็นนี้ออกมาใช่ไหม หนูไม่ได้ต้องมีค่าเมื่อหนูทำอะไรดีสักอย่างหนึ่ง ตัวหนูมีค่าอยู่แล้วตั้งแต่หนูเกิดมาทุกคนบนโลกใบนี้มีค่าตั้งแต่เกิดมามีลมหายใจไม่จำเป็นต้องรอให้ใครสักคนมาบอกว่าถ้าหนูทำสิ่งนี้อ่ะตัวหนูจะมีค่าให้หนูกลับเข้ามาในห้องอยู่กับตัวเองหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับทุกคนมันไม่ได้แปลว่าถ้าพี่หนูล้างจานแล้วพี่หนูจะดีไปกว่าหนูหรือตัวหนูล้างจานแล้วหนูจะดีไปกว่าพี่หนูต้องกลับมาที่ตัวเองและให้เข้าใจว่าตัวหนูอ่ะ มีค่าตั้งแต่หนูเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วทุกคนอ่ะ รักหนู แต่ละคนเขามีวิธีการแสดงออกที่ไม่เหมือนกันหมอก็มีป๊าที่หมอรู้ว่าเขารักหมอแบบสุดหัวใจตัวหมอก็รักเขาแต่หมอก็ถูกเลี้ยงมาด้วยการโดนตีโดนด่าโดนว่าเหมือนกันความเชื่อของเขาก็คือการที่เราตีแล้วว่าเนี่ยคือเรากำลังสั่งสอนเขาอยู่หนูเข้ามาในห้องมองหน้ากระจกแล้วบอกตัวเองว่า ฉันอยู่นี่แล้วฉันอยู่นี่ และเธอปลอดภัยขอให้พลังจงอยู่กับหนูค่ะ